น้ำใสมากค่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยน้ำใสมาก โอ้ตายแล้ว สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้อ้อยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์วันที่ สาม แล้วนะคะวันนี้อ้อยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ตามอ้อยไปดูเลยค่ะ sorry ตามอ้อยไปดูเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมการเที่ยววันนี้กับอ้อยที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเต็งเต็งกี้ก่อนนะคะ ถ้ากดให้อ้อยแล้วก็ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์วันที่ สาม นี้กับอ้อยเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไป เข้ามาในกระเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระเช้าแล้วค่ะ อยู่ที่กินวานะคะ เดี๋ยวเราต้องนั่งจากกระเช้านี้ไปลงที่ไหนคะพึ่ง
เฟียส
ไปลงเฟียสนะคะจาน่าโอเคไหมคะจาน่าโอเคไหมลูก ลูกไม่โอเคกับป้าเลยอ่ะ <laughs> How long we How long we gonna get there, like an hour?
forty minutes
Half hour, I think.
Half an hour, okay.
ลูกเตี้ย
Look at the back. Oh my God, beautiful.
เอาจะน่าเอากัวซองไหมลูก
ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างบนเฟียสแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวอ้อยจะไปเล่นเครื่องเล่นค่ะ สักหนึ่งอย่างนะคะ มาที่นี่เขาก็จะแบบว่ามีเครื่องเล่นให้เราเล่นเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน อุ้ยวิวด้านหลังอ้อยคือดีมาก ภูเขาเป็นภูเขาเป็นลูกๆเลยค่ะทุกคน ตายแล้ว เดินตามหน้าผานี้นะคะ ซึ่งถามว่าถามว่ากลัวไหมก็นิดหน่อยค่ะ มาถึงจุดให้เราต้องส่องกล้องเราก็ต้องส่องใช่ไหมคะทุกคน เขามีกล้องให้เราดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นกันไหมคะเขาให้เราส่องอะไรเดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ ตึ๊ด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 ขอส่องหน่อย วันนี้หมอกและควันและเมฆเยอะมากค่ะ แล้วก็มาเจอกับอันนี้อีกแล้วค่ะ เขาให้เรามองวิวนี้นะคะ เป็นน้ำตกนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอส่องนะ ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้ยเห็นไหม เดี๋ยวอ้อยขอส่องหน่อยนะคะ อุ้ยชัดมากและสวยมากเลยเพื่อนๆเฮ้ยแล้วอ้อยให้ดูวิวนะคะ อ้อยมาถึงจุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปค่ะ มีคนเอากุญแจมาคล้องด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ดูวิวไปเลย วันนี้ฟ้าไม่เปิดแต่ฟ้าเป็นใจที่ฝนไม่ตกนะคะ พอเราเดินขึ้นมาอีกครั้งนี้สักนิดนึงนะคะ เราก็จะเห็นวิวอีกวิวนึงค่ะ ซึ่งเราจะเห็นของแบบว่า บรรยากาศของเฟียสนะคะ ได้ทั้งหมดเลยค่ะอู้ ผู้คนด้านล่างที่อ้อยไปถ่ายรูปมาเมื่อสักกี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ คนก็ถ่ายรูปมองจากมุมนี้คือสวยมากแล้วก็ relax แล้วก็ chill แล้วก็อุ้ย happy มากค่ะ โอ้ยอ้อยอยากเล่นเครื่องเล่นอันนั้นน่ะ <laughs> เดินมาแล้วเขาบอกว่าปิดอ่ะ เสียใจจังเลยอ่ะ Oh my god อยากเล่นเครื่องเล่นอันนี้แต่เขาปิด ทำไงดี อยากจะเป็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่จะรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่โทษใคร โทษตัวเอง โทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ ขอเสียงตบมือให้อ้อยหน่อยค่ะ เครื่องเล่นอันนั้นปิดนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อ้อยมาเล่นเครื่องเล่นนี้แทนค่ะ หวาดเสียวกว่านั้นอีกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ เอ้ย แม่พญาเหยี่ยวจ๋าบินดีๆนะจ๊ะ Oh my god เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะทุกคน หวาดเสียวมากเลยครับเพื่อนๆ Oh my god น้ำตาไหลเลยอ่ะ Oh my god Oh my god สนุกมากค่ะอ้าวหวาดเสียว Oh my god Oh my god Oh my god เดี๋ยวอ้อยถอดเสื้อผ้าก่อนนะคะ เรามาเจอกันข้างล่างค่ะ ไหนๆมาสวิตแล้วก็มาเสี่ยงดวงนิดนึงค่ะซื้อลอตเตอรี่ของสวิตหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวกาเบอร์หวยก่อนนะคะไหนๆมาสวิตแล้วก็เสี่ยงดวงนิดนึง รถไฟมาแล้ว เย้ ตอนนี้อ้อยมาอยู่ที่เมือง what what where we are now?
Lauterbrunnen.
Lauterbrunnen นะคะ เราจะมาดูน้ำตกที่แบบว่าไหลอยู่ติดกลางหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวอ้อยจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ไปค่ะไปค่ะ ชื่อเออชื่อเมืองแบบอ่านยากมากเลยนะคะ
โชว์ป้ายเลยเดี๋ยว
ป้ายอ่านนี้ค่ะ <laughs> ไปค่ะ เมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่แบบว่ามีความน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งอ้อยก็ตกหลุมรักเมืองนี้ไปซะแล้วด้วยสี่ขาทุกคน น้ำตกที่อ้อยอยากมาอยู่ข้างหน้าอ้อยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้วค่ะ น้ำตกอยู่ข้างหน้าอ้อยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน้ำตกอยู่ข้างหลังอ้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่ที่อ้อยอยากที่จะมาที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่อ้อยใฝ่ฝันค่ะเพราะอ้อยเห็นในรูปภาพและในโปสการ์ดเยอะมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะ ตอนนี้อ้อยก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ อยู่ใกล้กับน้ำตกที่เราเห็นกันด้านล่างเห็นไหมคะ เห็นน้ำตกไหมคะ ที่ไหลลงมาจากข้างบนใช่ไหมคะ เราจะขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของหมู่บ้านนี้ทั้งหมดนะคะ Can you call the name of, of the village again?
Lauterbrunnen.
Lauterbrunnen นะคะ <laughs> ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะคะ Say again.
Lauterbrunnen, and where we stay is the Staubbachfall waterfall.
<laughs> ดูบรรยากาศเมืองรอบๆด้วยนะคะหมู่บ้านนี้น่ารักมากเลยอ่าฮะ
Wow.
ลอยแบบตัว จะเห็นเหมือนกับขยะเลยอะ
Look, Deng Deng, you can make the
จริงๆ
ตอนนี้อยู่ที่ Interlaken East แล้วนะคะ ซึ่งแม่น้ำใสมาก ใสกว่าหน้าอ้อยอีกกับเพื่อนๆตายแล้วแม่น้ำเขาดูกันเขาดูแลแม่น้ำกันยังไงนะคะ ถึงได้ใสกว่านี้ ขนาดอ้อยดูแลผิวหน้าอ้อยอย่างดียังไม่ใสเท่าแม่น้ำที่นี่เลยนะคะ โอ้ my god สวยมากน้ำใสมากเลยนะคะ ตายแล้วเดี๋ยวอ้อยจะขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพาทุกคนไปขึ้นไปข้างบนกันด้วยกันนะคะ ตอนนี้อ้อยก็อยู่บนรถรางนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ซึ่งเราจะขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์ข้างบนนะคะ What is the call? We gonna go up?
Yeah, Harder Kulm.
Hard Krum.
<laughs> Yeah, that's true.
<laughs> Thank you. เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วก็มีวิวสวยๆเก๋ๆนะคะให้เราได้ดูกันนะคะที่ Interlaken East ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันนะคะ พอเราขึ้นจากรถรางข้างล่างขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะทุกคนก็จะต้องมาที่ Harder Kulm นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่จะมาดูวิวเมืองของ Interlaken นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่อ้อยโชคดีมากเลยค่ะ เป็นวันที่มีหมอกจางๆ และควันปกคลุมพอดีเลยนะคะ ซึ่ง โชคดีใช่ไหม คิดซะว่าโชคดีแล้วกันเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะยังไงก็ดูบรรยากาศรอบๆของ Harder Kulm นะคะที่ Interlaken East ค่ะ เดินมาทั้งวันก็ขอมากิน ผัดกะเพราแซ่บๆนะคะที่ร้านอาหารไทยที่อินเทอร์ลาเคนค่ะชื่อว่าร้านต้มยำกุ้งนะคะซึ่ง หายากแล้วค่ะ รู้สึกอยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ ก็เลยมากินผัดกะเพราที่อินเทอร์ลาเคนนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันที่ สาม ของการมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์วันนี้กับอ้อยนะคะ อ้อยก็พาทุกคนไปเที่ยว เฟียสแล้วนะคะไปพาไปเล่นเครื่องเล่นที่แบบหวาดเสียวเล็กๆนะคะ แล้วก็พาทุกคนไปเที่ยวที่อินเทอร์ลาเคนนะคะ ไปดูวิวสูงๆที่เห็นวิวชัดๆเลยใช่ไหมคะ เห็นแต่หิมะเห็นแต่หมอกนะคะ แล้วก็พาทุกคนไปกินร้านอาหารไทยที่อินเทอร์ลาเคนนะคะ ตอนนี้อ้อยกำลังเดินทางกลับไปที่โรงแรมนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับอ้อยวันนี้นะคะ ทุกคนคะเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง TANG TANGY ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็แชร์ให้ด้วยละกันนะคะ อ้อยขอกลับบ้านไปนอนไม่ใช่บ้านสิ อ้อยขอกลับห้องเข้าโรงแรมให้เรียบร้อย แล้วก็พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ อ้อยพรุ่งนี้อ้อยจะไปที่เซนต์มัดนะคะ แล้วเจอกันที่เซนต์มัดวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่แชร์วิดีโอแล้วก็กดไลค์อ้อยนะคะ อ้อยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย